ครับผม สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งใส่เบ็ดปลาไหลครับ เฮาใส่ไว้จักหลังวะครับ
สาม สาม
ใส่ไว้สามหลังนะครับเนาะ มาเบิ่งว่ามันสิได้บ่ แต่ว่าเพิ่นว่าหลังนี้มันดึงแล้วครับนี่ นี่ครับ ดึงแฮงวะ
หูใหญ่เลย
ดึงแฮงว่าซั่นครับ
มันเป็นหนังแท้
นี่ครับ มันก็เป็นหนอง เป็นหนองน้อยๆนะครับเนาะ อยู่ไอ้มุมไฮ่นา เบิ่งกันชัดๆนะครับเนาะ นี่ครับ ฮู หามันสอดออกทางพุ้น นี่ครับ ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า เริ่มหนาวแล้วนะครับเนาะ ข้าวก็เริ่มสิล้มหลายแล้ว เพราะว่าพายุเข้า เพิ่นว่าสิเข้าอีกสองลูก เดี๋ยวบ่ ยังบ่
ยัง เอามา เอามา
สู้แฮงกันวะ
เออ ตัวงามพอดีเลย มันอ้อม หนึ่งตัว
ถ้ามาเบิ่งกันครับว่ามันสิตัวใหญ่บ่ เพิ่นว่าดึงแฮงอยู่ว่าซั่น เซียนกล้ามเพิ่นว่า
เอามาแม่ หนึ่งตัว
อีกสองหลังใส่ไปใส่
อีกคู่ในนี่ถือคู่นี่ คู่นอก ทางคู่แท้ เอามาแม่
ค่อยๆ ค่อยๆ มาลุ้นกันครับ <laughs> ดึงออกยากยาก ค่อยๆ ได้มันสิขาด มาแล้ว เป็นจั่งไดครับบาดนี้ เออ ยิ้มกันนะ ยิ้มกันนะ เออ นี่ครับ ก็โตพอโตงามๆ นี่นะครับ เดี๋ยวอีกสองหลังมันสิถืกบ่ บ่กิน กินบ่ บ่กินครับ อีกสองหลังบ่กิน ได้ตัวเดียวครับนี่ ก็ถือว่าหมานอยู่เด้ครับ เพราะว่าสามหลังครับ ใส่สามหลังได้ตัวหนึ่ง นี่หูนี่เด้ ใส่แล้วบ่
มันบ่ทันลง น้ำให้หน้าหลายเด้อบุนี่
เป็นจั่งไดครับ อ้อมอิ่มสองคนพุ้นแนมนี่
นี่ ข้ามือหันแบบนี้
เพิ่นว่าฮูนี่ใส่กินคามือว่าซั่น ฮูแบบใดใส่ฮูปลาไหล
นี่เด้
นี่
แจะได้นี่
มายามเบ็ดปลาไหลยามมื้อเช้านะครับเนาะ กับบรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าครับผม ข้าวก็ล่มพี่น้อง ปีนี้พายุมาเข้าช่วงปลายๆ ช่วงเฮ็ดนาใหม่ๆ เพิ่นบ่เข้า แล้ง พอข้าวเริ่มถอกเริ่มมาแล้ว พายุพัดเข้ามาสามลูกสี่ลูก ข้าวก็จักสิได้ผลบ่ได้ผลอะปีนี้ครับ โอ้ ตัวงามเลยครับ เพิ่นใส่ไปอีกสองหลังครับ ใส่ต่อไปอีกสองหลัง ครับผม กะหลังจากเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายเดือนแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสพากันออกมาใส่เบ็ดปลาไหล บ่ได้ถ่ายตอนใส่ เพิ่นลักมาใส่ผู้เดียวครับ กะขอฝากให้ติดตามช่องเฮาคือเก่านะครับ อีสานถิ่นสมบูรณ์ครับผม ช่องอีสานถิ่นสมบูรณ์ เดี๋ยวต่อไปนี่ก็คือสิได้เฮ็ดคลิปลงดูอยู่แล้วครับ ฤดูการล่าแล้ว ต่อไปจักหน่อยก็เป็นหนูนะครับเนาะ ผมก็ขอฝากติดตามช่องของเฮานำแน่เด้อครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ